Hi สวัสดีทุกคนวันนี้ค่ะไข่มุกก็จะมารีวิวของแปลกในเซเว่น#2นั่นเองค่ะรอบนี้นะคะไข่มุกทำคลิปเกี่ยวกับของแปลกในเซเว่นเป็นรอบที่2นะคะเนื่องจากเซเว่นมีของกินมากมายที่เขาจะอัปเดตมาเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งเซเว่นนะคะเป็นร้านสรรพสินค้าที่มีของกินเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นขวัญใจของคนนอนดึกนะคะ เนื่องจากเขาเปิด 24 ชั่วโมงนั่นเอง ค่ะก็เราก็เลือกมาได้ 4 อย่างเลยนี่ค่ะ ก็มีประมาณนี้เลยนะคะถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะคะเพราะตอนนี้นะคะ แม่กำลังเปิดโทรทัศน์อยู่นะคะ เรามาดูชิ้นแรกเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะเป็นอันนี้เลยอันนี้นะคะภูมิใจนำเสนอมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นการ pop up นะคะของโอนเดนย่านะคะนี่เลย นี่ค่ะ ซึ่งหน้ากล่องก็เป็น Little Twin Star นะคะน่ารักมากเลยนะคะ เจ้าตัว Little Twin Star นะคะไข่มุกก็ชอบเป็นอันดับ 2 ของกูเดธามานะคะกูเดธามาจะเป็นอันดับ 1 นะคะ ก็มีอยู่ 4 แบบด้วยกันค่ะ แบบที่ 1 นะคะเป็นคิตตี้เห็นไหมเอ่ยโอเคแบบที่2นะเป็น Little Twin Star นะคะลายนี้แล้วก็แบบที่3นะคะเป็นคิตตี้แบบที่ 4 ก็เป็น Melody นะคะ ลิ้นพันกันเลย มีสติกเกอร์ซาริโอด้วยค่ะนี่เลย ดีใจอ่ะ คืออยากจะลุ้นนะคะว่าจะได้อะไรแกะกันเลย นี่เลย แล้วก็แกะสกอตเทปใส่ออกก่อนเลยนะคะ นี่ แกะออกแล้วค่ะ เรามาดูขนมก่อนดีค่ะ เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นนะคะ ขนมนะคะ เป็นแบบนี้เลยอ้ายหก โอเค อันนี้นะคะเป็นขนมของเขานะคะ หวานอะ ขนมเขามีแต่ลมนะคะ เป็นรูเลยค่ะ ก็ใช้ได้นะคะ เป็นรสแบบข้าวโพดข้าวโพดนะคะ เหมาะกับการเป็นอาหารเช้านะคะ กินกับนมก็อร่อยค่ะ เป็นรสน้ำผึ้งนะคะ โอเค เจ้าขนมนะคะ เราไม่ต้องไปสนใจมันมากค่ะ เรามาสนใจกับ pop up กันเลย แจมแจม น่ารักมากอ่ะ ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ เราได้มันเป็น Little Twin Star นะคะ นี่เลย หน้าปกก็เป็น นี่นะคะ ขี่ม้าอยู่ ก็จำชื่อไม่ได้ค่ะว่าสองตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็เขียนว่าซาริโออีกแล้วค่ะ และนี่ก็คือตัว pop up ค่ะ น่ารักมากเลย นี่เลยค่ะ นะคะ ก็ได้ลายตามใจชอบเลย ลายนี้นะคะ ตรงกับที่ไข่มุกอยากได้เลยนะคะ ตรงนี้กลางๆก็จะมีหมาอย่างนี้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะเก็บ pop up นี้ไว้ในหัวนอนค่ะตบมือ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เป็นอันนี้เลย อันนี้นะคะเป็นช็อกโกแลตนะคะ รู้สึกว่าในเซเว่นนะคะเริ่มมีอะไรที่เป็นคริสต์มาสออกมาแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็เหมือนเป็นของที่เอาไว้ประดับต้นคริสต์มาสนะคะ นี่เลยนี่จริงๆมีเป็นสี่เหลี่ยมด้วยนะคะ แต่ไม่ได้ซื้อมานะคะ อันนี้นะคะก็ราคา 29 บาทค่ะเดี๋ยวจะแกะออกมาเลยชึบ นี่ค่ะเขาก็จะมีพลาสติกหุ้มอยู่ค่ะชึบ นี่เลยอ่ะ นี่นะคะก็คือช็อกโกแลต นั่นเอง นี่เลยค่ะ ช็อกโกแลตเป็นลูกกระดิ่งค่ะทุกคนน่ารักมากเลยนี่ค่ะมี2ชิ้นนะคะ แล้วอันนี้นะคะกล่องอันนี้เราก็สามารถเอาไปแขวนต้นคริสต์มาสได้เลยค่ะเดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้แขวนต้นคริสต์มาสค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมเจ้าตัวช็อกโกแลตนะคะ มี2สีค่ะ เป็นสีทองกับสีน้ำเงินนะคะ เรามาชิมสีน้ำเงินกันก่อนเลย ว้าว นี่นะคะคือตัวช็อกโกแลตของเขา เหมือนกระดิ่งมากๆเลยค่ะ เขียวพันค่ะ หวานแบบ หวานมากเลยค่ะ
น้องอันนะคะ
หวานแบบหวานเจี๊ยบเลยค่ะ
ร้องในเวอร์ชัน
ค่ะอร่อยมากๆเลย
ก็ เสียงน่าฟังค่ะ นะคะแล้วก็มีความนิ่ง
ค่ะเดี๋ยวเราไปกินอันที่2เลยนะคะ
ที่ขึ้นมาค่ะ
แข็งค่ะ
ขึ้นให้ฟังหน่อยลูก
อันนี้นะคะเป็นสีทองค่ะ
และตอนนี้จะเล่นน้อยไป
ไม่รู้นะคะว่ารสชาติมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ช็อกโกแลตติดฟัน
วันนี้ ยังมีข้อเดิมที่ต้องแก้ไข ลูกขยี้ไม่พอและก็รีบเหมือนเดิม
ขอพักเคี้ยวแป๊บนึงค่ะ ค่ะ ก็หมดไปแล้วทั้งกับเจ้านี่เลยนี่นะคะ เป็นช็อกโกแลตพีระมิดสุดหนึบเหนียวนะคะ ขอตั้งชื่อมันว่าเจ้าสามเหลี่ยมเมอร์มิวดาสุดหนึบเหนียว <laughs> คือมันไม่อร่อยมันหวานมากเลยนะคะอ่ะต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะเราจะกินเจ้านี่กันเลย เป็นมันฝรั่งนะคะ รู้สึกว่ามัน มีน้ำหนักนะคะแค่ 40 กรัมเท่านั้นค่ะ ซึ่งไม่น่าจะผอมนะคะ เอ้ย ไม่น่าจะผอม ไม่น่าจะอ้วนนะคะ ไขมันทั้งหมดนะคะมี 9% นะคะ ไขมันอิ่มตัว 5% ค่ะ
มาคราวนี้ตามรอยไม้เรียวก็แก้กัน
ค่ะเราก็ต้องดูแบบข้อมูลต่างๆก่อนจะกินนะคะ สมมุติว่าเขาจะมีข้อมูลแบบผู้แพ้นะคะว่าเราแพ้แป้งสาลีหรือถั่วเหลืองไหมอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดเรากินไปมั่วซั่วเราอาจจะ ได้ค่ะเดี๋ยวเราแกะกันเลย <laughs> โอ้ยแกะไม่ออกค่ะทุกคน
แรงสำหรับน้องอัน วันนี้ยังได้เปรียบตรงนี้คือแก้วเสียง
แกะยากมาก มากเลยค่ะ
เสียงเขาพูดได้ เขาได้เปรียบ รวมไปถึงที่เคยเป็นปัญหา
<laughs> คือคลิปนี้คือแบบ
ใจเข้าไปใส่ในเพลง เพลงนี้ทำได้ดี
แกะยากอ่ะ
แต่ดีขึ้นในมิติที่
เราขอพักไปแกะแป๊บหนึ่งค่ะ
ต้อง
และนี่ค่ะเราก็แกะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขึ้นมา
และนี่ก็คือ
เรายังเข้าตรงนั้นไม่ถึง
มันฝรั่งพกพาสะดวกค่ะ
ด้วยเสียงวันนี้ครูให้ผ่านแต่ด้วยภาพยังต้องซ่อมต่อนะครับ
อร่อยมาก
แก้จุดหนึ่งก็คือ
นี่ค่ะ เลย
การออกคำบางคำพอเราเปิดปากน้อยมันทำให้ออก
อร่อยมากเลยค่ะ
พอปากมันแคบมันทำให้เสียงไม่ตรง อย่างเช่นมาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งคำว่ามุ่งง่ายๆเนี่ยแต่ฟังแล้ว
รสชาติมันจะออกเค็มๆนะคะ
ใจก็มองมันเป็นอย่างนี้
ค่ะก็ อันนี้นะคะแนะนำให้ซื้อเลยค่ะเพราะมันอร่อยมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ แล้วก็จะมากินเจ้านี่เลย
ก่อนจะเล่น
อันนี้นะคะเป็นของนำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะ
ค่อยสื่ออารมณ์
เดี๋ยว
วันนี้ยังมี
อันนี้นะคะเป็นสติกเกอร์ไทยนะคะ
อารมณ์เพลงดีขึ้น
เขาจะแปลไว้ให้นะคะว่า
ยังต้องซ่อม
โมริ
เมื่อเทียบฟอร์มกันแล้ว
นากะ
ก็ต้องดูในรายละเอียด
พากุนโจสตรอเบอรี่บิกกี้สอดไส้นะคะ โอ้ย มันฝรั่งติดครันค่ะ มี300แบบค่ะอันนี้คือเรามั่วนะคะ นี่อันนี้เราซื้อมาเป็นแบบมิกกี้เมาส์นะคะจริงๆอันนี้เป็น ตัวผู้หญิงนะคะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ามินนี่เมาส์หรือเปล่านะ เราไม่ได้ดูมานานแล้วนะคะแล้วก็มีตัวมิกกี้เมาส์ด้วยนะ ก็มีหลายแบบมากๆเลยค่ะอันนี้เป็นแบบให้สะสมนะคะ เราจะแกะกันเลย อันนี้คือน่ากินมากๆมากๆมากๆเลยนะคะ อุ้ยแค่ถุงก็น่ารักแล้วทุกคนดูถุงอะที อุ้ย ถุงน่ารักมากเลยอ่ะดูสิคะมันจะเป็นรูปแบบเป็นหูมิกกี้เมาส์นะคะ เราจะฉีกกันเลย นี่นะก็จะเป็นรูปต่างๆนะคะ อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะอันนี้นะคะเป็นรูปหมีภูค่ะ อันนี้นะคะเป็นรูปเจ้าหญิงนะคะน่ารักมาก เป็นกลิ่นที่มีความน่ารักสดใสฟรุ้งฟริ้งและอร่อยมากเลยค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวของกินในเซเว่นที่แปลกๆนะคะ โอ้ย ก็อร่อยมากๆทุกอันเลยค่ะ ที่ไม่ชอบก็มีอยู่อันนึงละค่ะมันเหนียวๆค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะไข่มุกขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย กดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยค่ะจุ๊บ